สู เบิ่ง เบิ่งผู้บ่าวอันน้อยๆ นี่สู ฉันกลับมาบ้านร้อยเอ็ดแม่นบ่ แล้วบัดนี้ฉันก็เลยไปเยี่ยมมัน น้าฉันเก็บนางมาเลี้ยงสู เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่มันน้อยๆ เลย ไปพ้อมันอยู่ข้างทางคือกัน บัดทีนี้ลาวมาเลี้ยง ลาวก็เลี้ยงแบบเปิด 100% เด้สู หมู่มันก็คือไผ หมู่มันก็คือหมา หมาที่น้าฉันเลี้ยงไว้นี่ล่ะ เอาเป็นหมู่เจ้าของ ของเล่นมันก็ออกมาหาเองเด้สู ออกมาหาขนไก่เล่นเอง ฮู้ความบักอย่างคักเลย เบิ่งสูว่ามันฮู้ความบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลามันก็กินง่ายอยู่ง่ายเด้ น้าฉันเอาหยังให้กินก็กิน แบบน้าฉันโชคดีบักอย่างคักเลย ตาก็สองสี เธอว่ามันเป็นแบบพันธุ์ขาวมณีบ่ ขาวมณีแท้บ่ มันฮู้ความคัก ต่างจากลูกฉันคัก แล้วกินแบบนี้มันอ้วนตุบเด้ กินแบบที่น้าฉันให้กินน่ะ กินอันนั้นอันนี้แน่ แล้วมันก็ฮู้จักความออกมาเล่นเอง ฮอดเวลามันก็เข้าบ้าน แต่ว่ามันบ่ย้านหมา แล้วหมาอยู่แถวนี้ก็บ่ย้านมันคือกัน เขาเป็นหมู่กัน เขาเล่นด้วยกัน แล้วฉันมาเห็นก็คือ มาเห็นมื้อนี้ก็คือเป็นบ่าวบักอย่างคัก ปลอกคออันเนี่ย ฉันเอาของลูกฉันมาให้ใส่ตั้งแต่น้อยๆ มันใส่บ่ได้แล้ว มันฮัดคอ สงสัยต้องเปลี่ยนให้ใหม่แล้วสู เบิ่งตีนก็ดำเด้สู แมวเด็กน้อยเนาะ มันไปหาเล่น แล้วสูเบิ่งไก่น้อยมัน อุ้ย ตาย่าง อุ้ย ตาย่างบักฮัก โอ้ย เว้าผิด ตาฮักบักอย่างคักสู เบิ่งฮู้ความกว่าลูกฉันอีก ต่อไปฉันสิซื้อคอนโดหรูหนึ่งชั้นมาให้มัน ฉันสิเอามาให้มันเล่น